อายุกี่ปีแล้วคะ
โอ้อายุ59ปีครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่จะทานตัวอาหารเสริม
59
NV7 ตัวเนี้ยค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่มีอาการหรือว่าโรคประจำตัวยังไงบ้างคะ
โอ้มีอาการแบบโรคประจำตัวก็คืออย่างก็ไอ้โรคพาร์กินสันครับเนาะไอ้นั่นมันขอยาตัวนี้ก็เลยลูกสายสั่งมาให้กินสองกล่องมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่ง
จ้า จ้า <laughs> แต่ว่าคุณพี่เป็นมาประมาณกี่ปีได้แล้วอะคะก่อนที่จะทานตัวเนี้ยค่ะ
ประมาณ โอ้เป็นมา6 ปีแล้วครับเนี่ยเป็นมา6 ปีก็ได้กินกล่องที่กล่องเข้าไปก็ประมาณวันที่เท่าไหร่ล่ะเดือนที่9
จ้ะ
พฤษภา
ค่ะ
กินครึ่งเม็ด
ค่ะ
วันหนึ่งเนาะวันหนึ่งกินครึ่งเม็ดแต่ตอนเช้าท้องว่างนั่นน่ะ
ค่ะ
พอมาก็กินไอ้เช้าเย็นทีเนี้ยเบิดกล่องแล้วกล่องที่สองก็เริ่มเช้าเย็นก็อาการแบบว่าแค่มันโค้งมันโค้ขึ้นมันก็ดีระดับหนึ่งก็ได้เขียนหนังสืออย่างใดอยู่
จ้ะ ค่ะ แล้วคุณพี่ได้สังเกตเห็นในช่วงไหนอะคะที่แบบว่ามือที่คุณพี่เคยอาการเกร็งสั่นอยู่ที่เขียนหนังสือไม่ค่อยได้อะค่ะมันดีในช่วงไหนอะคะ
พอมากินตัวนี้มันก็เริ่มเขียนซื้อตัวเองได้ทีเนี้ย
ค่ะ
ก็ดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับ
จ้ะแล้วปกติคุณพี่แบบว่า
แต่มาได้กินสองกล่อง
จ้ะแล้วช่วงแบบว่าทำงานกลางวันอะไรแบบเนี้ยทำสวนทำไร่มีอาการไหมคะ
มันมีอาการกระเกงข้ามันเกงได้แบบห่อยื้ออะไรมันก็สั้นน้อยนึงเนี่ยบ่ละข้ามันนะตะกอนนี่แหละตะกอน
ค่ะ
แต่กินเข้าไปสองกล่องนี่มันก็อาการดีขึ้นแต่มันก็ยังบ่หายอีกอะ
ค่ะแล้วการนอนหลับอะไรดีขึ้นบ้างไหมอะคะนอกจากแบบว่ามือสั่นที่มันดีขึ้นแล้วมีอาการอย่างอื่นด้วยไหมที่มันดีขึ้นนะคะ
น อนหลับเหรอ มันก็ดีอยู่ก็กินแบบกินอาหารกินอย่างก็ได้ธรรมดาปกติก็ไอ้ก็นอนหลับดี
จ้ะ
นอนหลับดีทำงานได้
จ้ะ
กันเดินมันก็คล่องตัวขึ้นหน่อยนึงบ่ละ
จ้ะ
เพราะมันเป็นมานานเลย6 ปี
จ้ะแล้วอาการท้องผูกของคุณพี่อะค่ะดีขึ้นด้วยไหมตั้งแต่ทานมาแบบยังผูกอยู่ไหมคะ
ไอ้มันก็ดีอยู่ก็หลังมันก็ทายปกติก็ถ้ากินตัวเข้าไปนะแล้วทีนี้ก็กองที่กองก็มากินเช้าเย็น
ค่ะ
แต่มันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งที่ว่าเขียนหนังสือได้นะ
ค่ะ
แต่ก่อนมันบ่ได้กินตัวนี้ว่ามันก็สั้นแน่เวลาไอ้ กินข้าวกินอย่างเนาะตักไอ้ซ้อนนั้นอย่างไรนะ เราตักซ้อนตักแกงใส่ไอ้ปากของมันก็ส่วนมันก็หยุดโจมานะ
อืมเหมือนกับว่ามันสั่นแบบจะเข้าปากก็ไม่เข้าปากแบบนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้มันก็ยกขึ้นได้บึ้บบึ้บบึ้บ นั่นนะพอดีคุณปากมันสั้นๆขึ้นนี่วะเราได้
ค่ะ
ไอ้ เพราะว่าตักปุ๊บมันก็ไม่ได้มันสั้นขึ้นมาเป็นนี้วะทีนี้มาเอาใส่อย่างนี้แล้วได้เลยเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้มันก็ไวขึ้นตลอด
<laughs> จ้ะก็คือตอนนี้ก็คือแบบเขียนได้ปกติทานข้าวก็ไม่หกแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ไวขึ้น บอเป็นอะไรทีนี้กินตัวนี้ดีนะครับเนาะผมก็ไอ้แบบว่า ไอ้กินตัวนี้มันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งก็คือว่าแตะกอนนั้นกินแล้วมันสั้น
ค่ะ
แขนสั้นมือสั้นก็มาได้มากิน NV7 มันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งผู้ใดเป็นโรคให้เอาไปทดลองกินเบิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ แล้วก็ทีนี้มันก็ คอยทึกไปเรื่อยๆมันก็กินไปเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นตัวนี้ NV7
บางท่านให้บ่เป็นแบบนี้เขียนน่ะ
ในระดับนี้
<laughs> ไม่สั่นแล้วค่ะมือ
ไอ้ตอนนั้นว่าตอนที่บ่ได้กินน้ำมันนี้เขียนไปแบบนี้ อันนี้อยู่อย่างนี้แล้วก็คอยมาแล้วก็ตั้งสติใหม่
<laughs>
ตั้งสติใหม่ก็ขึ้นไปอีกใหม่อย่างเงี้ยมันนี่โจ้เป็นจุดไปจุดไปจุดไปเลย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ได้กินยาบางนี้ก็โอเคแล้วเห็นนะก็ไหวขึ้นหน่อยนึง
ค่ะ ไปเขียนลื่นแล้วใช่ไหมคะ
เขียนซื้อเองเลย
<laughs> เขียนได้ลื่นแล้วมือไม่สั่นแล้วค่ะ
แล้วการเดินจะเดินให้ดูอีก รู้สึกเดินคล่องแคล่วขึ้นหน่อยนึงแล้ว กินเข้าไป3 เม็ด วันละครึ่งเม็ด ดี ก็รู้สึกว่าดีขึ้นก็กินไปเรื่อยๆแขนโคนี่ก็เบาลงแล้วตอนนี้
ต้องย่างถอยหลังอีกเลย